Lenny Z.
สาว คุณเคยไหมคะที่ เวลาโกรธเวลางอน เวลาทะเลาะกันกับสามี แล้วเอกสารสำคัญเช่นใบทะเบียนสมรส หรือใบต่างๆ คือฉันจะทำลายทิ้ง ฉันจะฉีกทิ้ง ฉันจะนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นโกรธ เลยไม่ได้นึกถึงผลที่ตามมา คือถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไอ้การ โอเค ทะเบียนสมรส อ่า หรือเผาทะเบียนสมรส หรืออะไรก็ตามแต่ มันก็ ก็โอเคนะ มัน มันอยู่ อยู่ในประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะไปทำเป็นตัวใหม่ไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะไปคัดลอกได้ ใช่ไหมคะ แล้วอย่างบัตรประชาชนเวลาเรากดเราก็ตัดทิ้ง เราก็เอาทิ้งหรือนู่นนี่นั่นหรือเอกสารหายก็ตามแต่นะคะ เราสามารถที่จะไปยื่นขอได้ใหม่ง่ายๆนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่สูง แต่นะคะ ถ้าคุณแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วเกิดอารมณ์ที่ว่าฉันทะเลาะกัน ฉันมีปัญหากัน ฉันอยากจะเลิกนู่นนี่นั่น แล้วคุณทำลายเอกสารในการประกอบการเกี่ยวกับวีซ่า หรือ อ่า คือตอนถ้ามาอยู่อังกฤษใหม่ๆนะคะ ตอนนี้คุณจะได้เป็นการ์ดนะคะ การ์ด เอ่อ ให้ยืนยันว่าคุณอยู่ที่นี่ได้วีซ่าตัวนี้นะคะ หรือวีซ่า resident หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วเกิดทะเลาะกัน คือฉันจะหย่า เอ่อ มีบุญคุณมากใช่ไหม ฉันก็จะทำลาย ฉันก็จะทิ้ง ฉันก็จะตัดทิ้ง ปัญหาตามมา มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมืองไทย เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง คุณจะต้องเตรียมเอกสารใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด ซึ่งเอกสารในการที่จะ เอ่อ ประกอบการยื่นวีซ่าเนี่ย เยอะมากนะคะ มันไม่ได้ไปยื่นใหม่หรอกค่ะ แต่ต้องเอาไปประกอบเพื่อที่จะ เอ่อ ขอยืนยันว่าเราได้ตัวนี้มาจริงๆ เขาก็จะเช็คเอกสารย้อนหลังให้ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมา ซึ่งไม่ใช่น้อยนะคะ แล้วเขาก็จะถามถึงสาเหตุว่าทำไมเอกสารตัวเนี้ยถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่บอกไม่ได้นะคะว่าทะเลาะกันกับแฟนแล้วฉันตัดทิ้งนะคะ อย่าไปบอกแบบนั้นนะคะ คุณก็ต้องหา อ่า เรื่องโกหกว่าลูกตัดทิ้งลูกเล่นนู่นนี่นั่น ไปตามเรื่องตามราวนะคะ คุณจะบอกความจริงเขาไม่ได้ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ ที่ป้าแก้วหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะ มันเกิดขึ้น แล้วก็แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่หลังจากที่คุณหายโกรธหายงอนแล้ว คุณจะมาสำนึกได้ว่า ตายห่าแล้วกูจะออกจากประเทศนี้แล้วกูจะเข้ากลับมาได้ไหม นะคะหนึ่ง สอง ค่าใช้จ่ายที่ตามมานะคะ อย่าเอาแต่ความสะใจ อย่าเอาแต่อารมณ์นะคะ ถึงแม้จะทะเลาะกัน แต่เอกสารสำคัญหรืออะไรต่างๆ อย่าไปหาทำนะคะ ป้าแก้วที่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์ อุทาหรณ์ให้หลายๆท่านนะคะ ว่ามีสติ ถึงแม้ว่าจะโกรธเราก็ต้องมีสติ เราจะต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควร เพราะว่า ไม่ใช่เด็กนะคะ บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ มีลูกมีผัวแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น <laughs> ตื่นลงมาก็ ลงมาข้างล่างนะคะ อาบน้ำอาบท่าวันนี้หนาวค่ะหนาว หนาวเหมือนเดิมแต่อากาศก็โอเคนะคะ ไม่มีหมอกจัด เมื่อวานนี้หมอกจัดทั้งวัน ทัศนวิสัยไม่ดีมองมองในระยะไกลไม่เห็นเลยนะคะ ในระยะ สองร้อย เมตรเนี่ยไม่เห็นนะคะ ประเทศอังกฤษก็จะอากาศประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักที่ฝนมากกว่านะคะ ประเทศนี้ แล้วบางครั้ง ฝนตกใช้ร่มไม่ได้ เพราะอะไร <laughs> เพราะว่าลมมันแรงนะคะ ลมเริ่มหักเหิกหมด พังหมดนะคะ เอาละ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ในในการแบบนี้หรือสารภาพมาใครเคยทำ ป้าแก้วคนหนึ่งละนะคะ ที่อยู่เมืองไทยเคยทำนะคะ คือ เผา ใบทะเบียนสมรส แต่ยังดีที่ยังมีอีกใบหนึ่งอยู่กับอดีตสามีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะคะ นี่มันเป็นอารมณ์ที่ เหมือนเหมือนประชดประชันเพื่อความสะใจนะคะ ในในตอนอารมณ์โกรธคือกูไม่รู้อะตอนนั้นนะคะ ไม่รู้คิดอะไรคือไม่มีสตินะคะ สติสเตอะไปหมดนะคะ สารภาพมาซะดีๆ ใครเคยทำนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย